สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอดีตแนวรับที่ถูกลืมผู้กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งอันเดรส คริสเตนเซน ถ้าพูดถึงชื่อของคริสเตนเซนในยุคก่อนที่ทูเคิลจะเข้ามาทำทีมเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าเหล่าแฟนเชลซีคงจะส่ายหัวกันไม่น้อยเลยทีเดียวแถมถ้ามีชื่อของคริสคนนี้ลงเป็นตัวจริงแล้วแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคงต้องลุ้นเสียวกันทีเดียวทั้งเกมแน่ๆนะครับว่าเฮ้ยคริสคนนี้เนี่ยจะก่อความผิดพลาดให้กับทีมหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับจนทำให้ทีมเนี่ยเสียประตูแถมยังเข้าบอลแบบหน่อมแนมอีกต่างหากและเขาคนนี้ก็ถูกถอยลงไปเป็นตัวเลือกแนวรับคนท้ายๆของเชลซีในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดมาก่อนแล้วด้วยนะครับแล้วก็เขาคนนี้เนี่ยไม่มีที่ลงสนามเลยทีเดียวแหละเพราะว่าฟอร์มของเขานั้นไม่ดีเอาซะเลยนะครับแล้วก็เคยจะถูกโละทิ้งออกจากทีมไปซะแล้วด้วยเพราะเขาเนี่ยเหลือสัญญากับทีมเพียงแค่ปีเศษๆเท่านั้นจะหมดสัญญาในมิถุนายนในปี 2022 ที่จะถึงนี้แล้วครับทำให้เขาเนี่ยส่อแววครับที่โดนขายทิ้งออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีไปเพราะว่าต้องการนำเงินไปซื้อแข้งคนอื่นๆเข้ามาเพื่อเป็นการเสริมแนวรับคนใหม่เสริมแนวรุกคนใหม่เพราะว่าก่อนที่ทูเคิลจะมานะครับแนวรับของเชลซีเนี่ยมีแต่ปริมาณนะครับแต่ว่านักเตะเนี่ยขาดคุณภาพเพราะมีเพียงแค่เคิร์ตซูมาเตียโกซิลวาเท่านั้นที่ไว้ใจได้แต่ว่าพอทูเคิลเข้ามาเท่านั้นแหละครับเขาได้ปรับระบบจากหลัง4นะครับที่มีเซนเตอร์แบ็ก2คนให้กลายเป็นหลัง3ที่มีเซนเตอร์แบ็กถึง3คนจึงทำให้เกมรับของเชลซีเนี่ยเหนียวแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับจนทำให้เหล่าเซนเตอร์แบ็กของทีมนั้นฟอร์มดีขึ้นมานะครับทั้งรูดิเกอร์และก็คริสเตนเซนซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า2คนนี้เนี่ยเป็นคู่หูที่ดูแล้วไม่น่าจะมีอนาคตกับทีมนะครับตั้งแต่ยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดแต่พอเป็นทูเคิลเนี่ย2คนนี้ฟอร์มดีขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตามากๆนะครับเพราะว่าขณะตั้งแต่ที่ทูเคิลเข้ามารับงานต่อจากแลมพาร์ดเนี่ยเชลซีเสียประตูไปเพียงแค่2ประตูเท่านั้นครับกลายเป็นทีมที่เสียประตูยากมากๆโดยเกมที่เขาเสียเนี่ยก็คือเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเกมนั้นเนี่ยเป็นรูดิเกอร์ยิงเข้าประตูตัวเองไปและอีกหนึ่งลูกเนี่ยเกิดขึ้นในเกมที่เสมอกับเซาแธมป์ตัน 1-1 จากการยิงเข้าไปของทาคุมิมินามิโนะนั่นเองนะครับแถมพวกเขาเนี่ยยังไร้พ่ายมาแล้วถึง 11 เกมติดในทุกรายการทั้งพรีเมียร์ลีก FA ครับและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งคนที่มีส่วนสำคัญก็คือคริสเตนเซนคนนี้เพราะตั้งแต่ที่เขาลงสนามให้กับเชลซีในยุคทูเคิลเนี่ยเขาเสียเพียงแค่1ประตูเท่านั้นที่เขาลงสนามในเกมที่รูดิเกอร์ทำเข้าตัวเองในเกมที่ชนะเชฟยูไป 2-1 นั่นแหละและตอนนี้ครับคริสคนนี้เนี่ยกลายเป็นหัวใจสำคัญในเกมรับของเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยเขากลายเป็นปราการหลังตัวกลางในแผนหลัง3ของทูเคิลที่สุดแข็งแกร่งจนต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเตียโกซิลวาเนี่ยหายเจ็บกลับมา ก็ยากเหมือนกันนะครับที่จะเบียดคริสคนนี้นั้นไปเป็นสำรองตามเดิมเพราะว่าคริสคนนี้ได้ระดับฝีเท้าในเกมรับขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดมากๆนิ่งขึ้นออกบอลได้ดีขึ้นรวมถึงมีการยืนตำแหน่งที่ไม่ละหลวมเหมือนเดิมนะครับแถมในเกมใหญ่เนี่ยก็ไม่มีรนให้เห็นอย่างในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่เชลซีเนี่ยชนะแอตมาดริดได้ 1-0 เกมนั้นคริสเตนเซ่นเล่นได้ดีมากๆรวมไปถึงเกมที่เจอกับแมนยูลิเวอร์พูลหรือว่าแม้กระทั่งเกมล่าสุดครับที่เชลซีเนี่ยเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 2-0 นั้นเป็นเกมที่คริสเตนเซ่นเล่นดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมคุมเกมรับได้อย่างอยู่หมัดจนตอนนี้ครับคริสเตนเซ่นกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ในเกมรับของเชลซีไปซะแล้ว แล้ววันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับอันเดรส บอสเกอร์คริสเตนเซ่นครับ เขาก็อายุ 25 ปีในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับเกิดที่ริเวรอตนะครับที่ประเทศเดนมาร์กโดยเขาคนนี้เนี่ยเริ่มเส้นทางลูกหนังตอนอายุ 8 ขวบนะครับกับทีมดังในประเทศบ้านเกิดอย่างบรอนบี้โดยทางสเตนคริสเตนเซ่นครับคุณพ่อของเขาเนี่ยเคยเป็นนายด่านผู้รักษาประตูของบรอนบี้ทีมนี้มาก่อนและบรอนบี้นั้นเนี่ยก็เป็นทีมที่มียอดนักเตะเคยค้าแข้งมาแล้วมากมายหน้าสโมสรแห่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแอคเกอร์เอลมันเดอร์ชไมเคิลเอเบซานเรียกว่าเป็นสโมสรที่มีนักเตะฝีเท้าดีๆเล่นอยู่ทีมนี้มาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าคริสเตนเซ่นเนี่ยอยู่กับทีมนี้ตั้งแต่ 8 ขวบและเขาก็อยู่กับบรอนบี้ไป 8 ปีเลยนะครับจนกระทั่งอายุ 16 ปีครับตอนนั้นนะครับตัวเขาเนี่ยตัดสินใจแล้วครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะเดินทางไปสายไหนในอาชีพนักฟุตบอลเพราะว่ามีทีมดังในยุโรปหลากหลายทีมครับต้องการตัวเขาไปร่วมทัพเพื่อจะไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับถึงแม้ว่าจะอายุน้อยแต่หลายทีมให้ความสนใจตัวคริสคนนี้อย่างมากครับพรีเมียร์ลีกเนี่ย3ทีมเลยครับจ้องกันตาเป็นมันนะครับ2ทีมจากลอนดอนอย่างอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีแล้วก็อีกหนึ่งทีมจากแมนเชสเตอร์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับรวมไปถึงเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกครับทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน4ทีมนี้ครับต้องการตัวคริสเตนเซ่นไปช่วยเกมรับของทีมในอนาคตนะครับแต่สุดท้ายคริสเตนเซ่นเลือกย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับเพราะคริสคนนี้ชื่นชอบเชลซีมาตั้งแต่วัยเด็กนั่นเองนะครับสุดท้ายอันเดรส คริสเตนเซ่นครับย้ายไปสู่เชลซีตลาดซัมเมอร์ในปี 2012 ครับเขาถูกเชลซีดึงเข้ามานะครับพร้อมกับลามิชามูซองดาชารีมูซองดาจิก้ามูซองดา3พี่น้องมาจากแอนเดอร์เลชนะครับแล้วก็รวมไปถึงมาโกมารินเอเดนอาซาโตกองอาซาออสการ์เซซาอาสริเกตาและก็วิกเตอร์โมเสสนะครับเรียกว่าเป็นตลาดที่เชลซีนั้นเสริมทัพนักเตะพอสมควรทั้งดาวรุ่งแล้วก็ชุดใหญ่ของสโมสรเลยครับโดยคริสคนนี้ครับได้ฝึกซ้อมกับทีมเชลซีครับตั้งแต่ในทีมเยาวชนทีมสำรอง ฝึกปรือฝีเท้ามาเรื่อยๆ จากตอนแรกครับที่กุนซือเนี่ยเป็นโรเบโต ดิมาเตโอนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นราฟาเอล เบนิเตสเข้ามาคุมทัพชั่วคราว และแล้วครับโอกาสที่คริสรอคอยก็มาถึงครับคริสเตนเซนในวัย 17 ปีครับในตอนนั้นเนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามในเกมสุดท้ายของซีซั่นในตอนนั้นครับในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ครับเชลซีเนี่ยเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 2-1 เกมนี้คริสเตนเซนได้ลงสนามด้วยนะครับและพอหมดฤดูกาลนะครับคริสเตนเซนเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคของทางลูเซียนฟาฟซึ่งคริสเตนเซนคนนี้เนี่ยไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว 2 ฤดูกาลเลยครับแล้วก็การเข้าไปของเขาที่บริเซียพาร์คของกลัดบัคเนี่ยไปพร้อมกับโยซิฟเดอร์มิดนิโก้ชูสโตกองอาซานิโก้เอลเฟดีราสตินเดลโทเบสซิเปลรวมไปถึงอามินยูเนสด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และก็มีนักเตะใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายของกลัดบัคในยุคนั้นนะครับและคริสเตนเซนเนี่ยก็มีส่วนช่วยนะครับพาทีมกลัดบัคทีมนี้ถึงแม้ว่าลูเซนฟาฟครับจะออกไปแล้วก็เป็นอันเดรชูเบิร์ตเข้ามาคุมทัพแทนเมื่อ 21 กันยายนในตอนนั้นแต่คริสเนี่ยก็ได้รับโอกาสการลงสนามมาเยอะแยะมากมายนะครับเขาช่วยให้กลัดบัคทีมนี้จบที่ 4 ของตารางแล้วก็เล่นในฟุตบอลเอฟเอโพคาวถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายถึงแม้ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกจะตกรอบแรกแต่เขาก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับกลัดบัคในแชมเปี้ยนส์ลีกไปเหมือนกันนะครับและพอมาถึงปีต่อมาครับปีที่ 2 กับกลัดบัคครับในสัญญายืมตัวกับสโมสรเขาก็ยังคงได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีมเช่นเคยครับถึงแม้ว่าอันเดรชูเบิร์ตนะครับจะถูกปลดไปเมื่อ 21 ธันวาคม และก็เป็นดีเตอร์เฮกกิ้งครับเข้ามาคุมทัพในวันที่ 4 มกราคมแต่คริสเตนเซนคนนี้ก็ยังได้รับโอกาสการลงสนามเช่นเดิมนะครับเขาได้ร่วมประสานงานกับยานซัมเมอร์ครับในด่านชาวสวิตเซอร์แลนด์รวมไปถึงยานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับแนวรับคนปัจจุบันของเซาแธมป์ตันนั่นแหละครับอดีตเนี่ยเคยยืนคู่เซนเตอร์กับคริสเตนเซนมาก่อนและทั้งคู่นี้ทั้งเวสเตอร์การ์ดแล้วก็คริสเตนเซนเนี่ยเป็นคู่หูแนวรับชาวเดนมาร์กทั้งคู่เรียกว่าพูดคุยภาษาเดียวกันได้เป็นอย่างดีครับรวมไปถึงด้านของโทนี่ยันสเก้นะครับแล้วก็ยังมีด้านของจูเลียนครอปแล้วก็นิโก้เอลเวดี้นักเตะหลายๆคนนั้นทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมคริสเตนเซนก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับเขาเนี่ยได้ลงเล่นทั้งเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกเดฟเอโพคาวแล้วก็รวมไปถึงบอลลีกในประเทศคริสเตนเซนเนี่ยลงไปถึง 43 เกมเลยทีเดียวแล้วก็ทำไปถึง 4 ประตูให้กับกรัดบักได้ด้วยนะครับในฤดูกาลนั้นและพอหมดซีซั่นพอถึงปี 2007 ถึง 2018 นะครับคริสเตนเซนกลับสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งหนึ่งในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ซึ่งการที่ไปเล่นในยุคของคอนเต้นั้นคริสเตนเซนลงไปถึง 34 เกมเลยทีเดียวนะครับในทุกรายการของเขา เขาเนี่ยเป็นแนวรับตัวเลือกแรกๆในแผนหลังสามของคอนเต้และเขาเนี่ยก็ช่วยพาเชลซีของคอนเต้นั้นสามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้ 1 สมัยนะครับถึงแม้ว่าจะตกรอบคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รวมไปถึงตกรอบ16ทีมสุดท้ายในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามครับแล้วก็พอมาถึงปีต่อมาครับเชลซีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคอนเต้ออกไป แล้วก็เป็นมาริซิโอ ซารีครับกุนซือจากนาโปลีเข้ามาคุมทัพแทนแล้วก็จากหลัง 3 เปลี่ยนแผนครับซารีเนี่ยเล่นเป็นแผน 4-3-3 ซึ่งในแผนเซนเตอร์แบ็กคู่นั้นคริสเตนเซ่นทำผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเกมลีกเนี่ยคริสเตนเซ่นลงเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นแต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยได้รับโอกาสการสนามในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกไปถึง 15 เกมเลยทีเดียวนะครับและก็ช่วยให้เชลซีนั้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ด้วยในฤดูกาลนั้นและพอปีต่อมาผู้จัดการทีมมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับซารีออกไปแล้วก็เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือที่เป็นตำนานนักเตะของทีมเข้ามาคุมทัพแทนแต่ปัญหาของเชลซีตอนนั้นอย่างที่หลายคนทราบกันดีครับเสริมทัพไม่ได้ขายนักเตะตัวหลักออกไปทำให้ต้อง rotation กองหลังกันยกใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเคิร์ตซูมาอันโตนิโอ รูดิเกอร์อันเดส คริสเตนเซนฟิคาโยโทโมรีเรียกว่าเป็นการ rotation และก็ audition เซนเตอร์ฮาฟนะครับพอคนนี้ฟอร์มดีคนนี้ก็ฟอร์มหลุดพอคนนี้ฟอร์มหลุดคนนี้ก็ฟอร์มดีเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยหลังของเชลซีไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากๆครับรวมไปถึงเกป้าอาริซาบาลากานั้นก็มีความผิดพลาดได้เห็นอย่างบ่อยครั้งนะครับเรียกว่าตอนนั้นนะแผงหลังเกมรับของเชลซีนั้นละหลวมมากๆเลยทีเดียวนะครับและคริสเตนเซนก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะลงมากกว่ารูดิเกอร์แต่แฟนบอลก็กลับมองว่า พอๆกันครับคริสเตนเซนและก็รูดิเกอร์โทโมรีดาวรุ่งเนี่ยยังดูดีซะมากกว่าแต่โทโมรีก็มีอาการบาดเจ็บไปนะครับทำให้พอหมดฤดูกาลเนี่ยคริสเตนเซนก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าจะถูกปล่อยออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปในช่วงของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายเชลซีก็ไม่ได้ปล่อยออกไปครับหลังอยู่กันครบเลยนะครับเอเมสันปาเมรีมาโกสอลอนโซเซนเตอร์แบ็กก็อยู่ครบครับเคิร์ตซูมาเอยรูดิเกอร์เอยคริสเตนเซนเอยและยิ่งไม่ได้เซนเตอร์แบ็กอย่างเตียโกซิวามาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเซ็นแบบฟรีๆแบบนี้ทำให้คริสเตนเซนนั้นเป็นสำรองของสำรองไปอีกทีและเขาเนี่ยใกล้จะหมดสัญญาแล้วทำให้ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าคริสเตนเซนย้ายแน่นอนครับสโมสรไม่ต้องการตัวเขาแล้วแหละเล่นบอลหน่อมแนมขนาดนี้แต่พอเปลี่ยนเป็นโทมัสทูเคิลนั้นผลงานของคริสเตนเซนทำได้อย่างโดดเด่นและก็เยี่ยมยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาดูครับว่าสัญญาของคริสเตนเซนจะหมดในเดือนมิถุนายนในปี 2022 ในปีหน้าคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่าอยากให้ปล่อยคริสเตนเซนคนนี้ไปไหมหรือว่าเก็บเอาไว้ก็ลองคอมเมนต์เอามาได้นะครับต้องบอกว่าในยุคทูเคิลนั้นเสียประตูยากมากๆนะแต่ที่ฝีเท้าไม่ดีกลับมาฟอร์มดีกันได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของอดีตแนวรับที่ถูกลืมผู้กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งอันเดส คริสเตนเซน เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ